หน่วยที่ 10 โรงเรียนของเราน่าอยู่ เรื่องที่ 2 ที่อยู่และแผนที่ตั้งของโรงเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูมายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่ 10 หน่วยโรงเรียนของเราน่าอยู่ เรื่องที่ 2 ที่อยู่และแผนที่ตั้งของโรงเรียนนะคะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆรู้จักที่ตั้งของโรงเรียนของเราไหมคะ โรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอะไรคะเด็กๆโรงเรียนบรรจบรักเด็กๆคะไหนเด็กๆลองพูดตามครูไมค์สิคะ เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆเด็กๆคะแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าโรงเรียนของเราตั้งอยู่ตรงไหนเดี๋ยววันนี้ครูไมค์ค่ะจะพาเด็กๆนั้นไปดูค่ะว่าแผนที่ของโรงเรียนของเรานั้นอยู่ตรงไหนนี่เด็กๆลองดูสิคะ ลองดูในใบแผนที่ของครูไมค์สิคะ เป็นยังไงคะ แผนที่ของเราค่ะพอเราขับตรงมาหน้าปากซอยจะมีป้ายค่ะชื่อว่าถนนอะไรคะเด็กๆเด็กๆพอทราบไหมคะ ชื่อว่าถนนรังสิตนครนายก17ไหนเด็กๆลองพูดสิคะ เด็กๆคะหน้าปากซอยของ ทางเข้าโรงเรียนเราก็จะมี ร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะชื่อร้านว่า Index ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงงานที่ขายเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างเด็กๆก็เลี้ยวเข้ามาในซอยรังสิตนครนายก17มาเลยค่ะ พอเด็กๆขับมาได้สัก50เมตรถึง100เมตรเด็กๆก็จะเจออะไรคะลูกทางฝั่งซ้ายมือ ก็จะเจอคอนโดนะคะตึกคอนโดตึกแรกอยู่ฝั่งทาง ซ้ายมือของเด็กๆนะคะพอเด็กๆขับตรงมาอีกเด็กๆก็จะเจออะไรคะ คอนโดตึกที่2อยู่ฝั่งทาง ขวามือของเด็กๆนะคะเด็กๆก็ขับตรงมาเลยค่ะประมาณ100เมตรนะคะเด็กๆก็จะเจออะไรคะ โรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอะไรคะลูก โรงเรียนบรรจบรักอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของเด็กๆเด็กๆก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะเข้ามาในโรงเรียนใช่ไหมคะ เด็กๆคะ ในภายในโรงเรียนของเรามีทั้งหมดกี่ตึกคะลูก มี2ตึกนะคะเด็กๆตึกที่1จะเป็นของตึกนักเรียนชั้นอนุบาลถึงพี่ป.1 และก็พี่ป.2 ของเรานะคะจะมี โรงอาหารเล็กนะคะไว้สำหรับ น้องๆหรือเด็กๆอนุบาลและก็พี่ป.1 และก็พี่ป.2 ไว้รับประทานอาหาร จะมีห้องธุรการด้วยนะคะเด็กๆส่วนตึกที่ 2 หน้าตาเป็นแบบนี้นะลูกนะ ก็จะมี ไว้สำหรับอะไรคะ นักเรียนชั้นประถมหรือพี่ๆประถมของเราจะมีพี่ป.อะไรคะป.3 ป.4 ป.5 และพี่ป.6 ของเราอยู่นะคะ ไว้สำหรับให้พี่ๆประถมเรียนหนังสือกันนะคะ และก็จะมีอะไรคะ ห้องคอมพิวเตอร์ไว้ให้สำหรับเด็กๆทำอะไรคะ เล่นหรือทำงานในวิชาคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เด็กๆขาและก็ยังมีสถานที่ต่างๆ เดี๋ยวค่ะ ยังไม่หมด ตึก 2 ของเรานั้นจะมีอะไรคะ อยู่ด้านล่างอาคาร จะมีโรงอาหารและ ร้านอาหารหรือร้านขนมไว้สำหรับเด็กๆ มาซื้อขนมหลังจากที่เด็กๆทำไมคะลูก เรียนพิเศษกันเสร็จคุณครูก็จะพาเด็กๆนั้นเดินค่ะ มาซื้อขนมก่อนที่จะ มานั่งรอผู้ปกครองมารับกลับบ้านหรือขึ้นรถตู้ของโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีห้องใครคะลูก ห้องผู้อำนวยการหรือห้องผอ.คนสวยของโรงเรียนเรานั่นเองนะคะเด็กๆ โรงอาหารเป็นโรงอาหารใหญ่ไว้สำหรับพี่ๆประถมรับประทานอาหารกันนะคะเด็กๆ และส่วนของหน้าตึกก็จะมีอะไรคะ ที่นั่งหรือโต๊ะนั่งไว้ให้สำหรับพี่ๆประถมเขาพักกลางวันได้นั่งรับประทานขนมหรือไอศครีม นั่งพักผ่อนก่อนที่จะ ไปเรียนกันในคาบบ่ายนะคะเด็กๆ และก็ยังมีสนามเด็กเล่นไว้ให้สำหรับ เด็กๆภายในโรงเรียนเล่นกันนะคะ ก็จะมีอะไรอีกคะ อาคาร 10 ปีไว้ให้เด็กๆนั่งพักผ่อนกันในเวลาพักกลางวันหรือตอนที่เลิกเรียนรอผู้ปกครองมารับกลับบ้านนะคะเด็กๆ เด็กๆคะครูไมค์มีคำถามมาถามเด็กๆกันด้วยนะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ เด็กๆคะเด็กๆชอบสถานที่ใด ในบริเวณโรงเรียนของเรา เด็กๆลองคิดสิคะ เที่คุณครูมายเอ่ยมาสนามเด็กเล่น อาคาร 10 ปีหรือศาลา 10 ปี ห้องคอมพิวเตอร์ โรงอาหาร หรือ หน้าตึก 2 หน้าตึกพี่ๆประถมไว้สำหรับนั่งเล่นเด็กๆชอบตรงไหนคะ ไหนตอบสิ เยี่ยมเยี่ยมมากมากเลย คุณครูมายเดานะคะว่าเด็กๆก็ต้องชอบอะไรคะ สนามเด็กเล่น เพราะว่ามันทำให้เราได้เล่นได้สนุกสนานกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ บางคนก็ชอบ ลานกว้างๆตรงหน้าโรงเรียนหรือพี่ๆประถมไว้สำหรับเข้าแถวใช่ไหมคะ แต่เด็กๆขา ตรงบริเวณนั้นจะเป็นที่จอดรถของผู้ปกครอง เวลามาติดต่อโรงเรียนหรือมารับเด็กๆหลังเลิกเรียน เวลาเด็กๆจะเดินหรือวิ่งออกไปบริเวณนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังรถมองซ้ายมองขวาด้วยนะคะ และที่สำคัญเวลาเด็กๆวิ่งเล่นภายในอาคารหรือภายในตึกของโรงเรียนของเรา เด็กๆก็ต้อง ไม่วิ่งอย่างแรงนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆนั้น ลื่นล้มเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะ เป็นแผลบางคนถึงขั้นแขนหักขาหักได้เลย เวลาเด็กๆเล่นสนามเด็กเล่นก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ต้องเล่นกันอย่างระมัดระวัง ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะว่าสนามเด็กเล่นหรือเครื่องเล่นของเรานั้นเป็นเหล็กแล้วอยู่สูงจากพื้น ถ้าเด็กๆไม่ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุหรือพลัดตกออกมาจากของเล่นหรือเครื่องเล่นของโรงเรียนเราได้นะคะ เพราะฉะนั้น 1. เราต้องมีความระมัดระวังในการเล่นกันนะคะ กับเพื่อนๆก็เหมือนกัน ไม่เล่นแรงๆนะคะ เราต้องมีจิตใจที่เมตตาและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนๆ มีจิตใจที่ดีงามเล่นกับเพื่อนเบาๆ เล่นแบบสามัคคีกันนะคะ เด็กๆไม่แกล้งเพื่อนนะคะ ต่อไปเด็กๆขาถ้าเด็กๆจะมาโรงเรียน เด็กๆสามารถมาในยานพาหนะหรือใช้ยานพาหนะใดมาโรงเรียนได้บ้างคะ อะไรคะลูก ก็จะมี 1. รถยนต์ 2. รถมอเตอร์ไซค์ 3. รถจักรยาน ใครอยู่ใกล้ๆก็ปั่นจักรยานมาได้ใช่ไหมคะ และ 4. รถตู้ของโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ เด็กๆปรบมือให้หน่อย เยี่ยมเยี่ยมเลย เด็กๆคะ เวลาเด็กๆจะมาโรงเรียนหรือผู้ปกครองมาส่ง ผู้ปกครองก็จะใช้ยานพาหนะคือขับรถยนต์ ขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือปั่นจักรยาน หรือบางท่านไม่มีเวลามาส่งเด็กๆ เพราะท่านทำงานใช่ไหมคะ ผู้ปกครองก็ต้องทำงานแต่เช้า บางคนก็ขึ้นรถตู้รถโรงเรียนของเราไว้สำหรับรับส่งเด็กๆนะคะ ต่อไปเด็กๆคะบอกครูไม้ได้ไหมคะว่าที่ตั้งหรือโรงเรียนของเรานั้นอยู่ใกล้กับสถานที่ใดที่เด็กๆชอบไปเดินซื้อของหรือผู้ปกครองชอบพาเด็กๆนั้นไปเดินพักผ่อนในวันหยุดสถานที่อะไรคะลองคิดสิคะติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรคะลูก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นเอง เป็นสถานที่ใหญ่และใกล้โรงเรียนของเรามากที่สุดใช่ไหมคะเด็กๆคะเยี่ยมเยี่ยมกันทุกคนเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าที่ตั้งและแผนที่ตั้งหรือที่อยู่ของโรงเรียนเราจะอยู่ในซอยไหนคะลูก รังสิตนครนายก17นะคะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆไปตลาดแล้วมีคุณยายมาถามเด็กๆว่า หนูหนู หนูรู้จักโรงเรียนบรรจบรักไหมลูก ไปทางไหน เด็กๆจะตอบคุณครูหรือครูยายว่าไงคะ อยู่ในซอยรังสิตนครนายกเท่าไหร่คะ17นั่นเองเด็กๆจะได้บอกคนที่มาถามเราได้นะคะว่าที่ตั้งหรือที่อยู่ของโรงเรียนของเรานั้นอยู่ในซอยรังสิตนครนายก17นะคะเด็กๆต่อไปวันนี้ครูไมค์ค่ะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วย ครูไมค์ค่ะจะให้เด็กๆทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์หรือชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะครูไมค์จะให้เด็กๆวาดภาพที่อยู่หรือแผนที่ตั้งของโรงเรียนบรรจบรักโรงเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวครูไมค์ค่ะจะมีตัวอย่างในการวาดแผนที่มาให้เด็กๆได้ดูกัน พอเด็กๆดูของครูไมค์เสร็จแล้วเด็กๆก็ลงมือวาดได้เลยเด็กๆคะถ้าเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วอย่าลืมทำไมคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะลูกนะ พอเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จสวยงามหมดแล้วเด็กๆก็ ถ่ายรูปค่ะแล้วส่งลงในอัลบั้มการส่งงานให้ครูไมค์ได้ดูหรือตรวจเช็คใบงานของเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆแล้วกลับมาพบกับคุณครูไมค์ได้ใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบายค่ะ